ดิฉันดร.ธัญวรรณ สวนทวี
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสถาพรงามอุโคต
ต้องเล่าก่อนเลยนะคะว่าเราเป็นทีมนักกำหนดอาหารนะคะจะพบว่าเวลาเราไปทำงานนะคะเราก็จะพบผู้ป่วยโรคมะเร็งผู้ป่วยโรคไตผู้สูงอายุซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะต้องทานโปรตีนเป็นปริมาณมากค่ะโดยโปรตีนอันดับหนึ่งที่ได้รับการเลือกใช้ก็คือโปรตีนจากไข่ขาวนะคะแต่ลองนึกดูนะคะถ้าต้องทานไข่ขาวเป็นปริมาณ6ฟองถึง9ฟองต่อวันเป็นประจำทุกวันนะคะก็จะทำให้คนกลุ่มนี้เกิดความเบื่อหน่ายนะคะเราก็เลยใช้เทคโนโลยีการเปลี่ยนรูปโปรตีนหรือว่าโปรตีน transformation นะคะในการพัฒนาตัวโปรตีนไข่ขาวเนี่ยค่ะให้เป็นในรูปลักษณะของเส้นค่ะ
ก็เมื่อเวลาที่เราไป test ตลาดแล้วก็การตอบรับดีมากนะคะแต่ว่าจากกลุ่มลูกค้าเดิมที่เราตั้งไว้ก็คือกลุ่มผู้ป่วยนะคะกลายเป็นว่ากลุ่มคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะแล้วก็เลี่ยงแป้งก็คือกลุ่มคนทานอาหารคีโตนะคะได้รับความสนใจมากเพราะว่าเส้น Tann:D ของเราค่ะเป็นเส้นโปรตีนไร้แป้งนะคะแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับเส้นแป้งมากๆนะคะซึ่ง Tann:D เองเป็นรายแรกนะคะที่นำนวัตกรรมนี้มาออกสู่ตลาดนะคะแล้วก็เป็นบริษัทที่ใช้เลขที่คำขออนุสิทธิบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการต่อยอดเชิงพาณิชย์จากนักวิจัยเรียกได้ว่าจากหิ้งสู่ห้างจริงๆค่ะ บริษัท Tann:D นะคะก็เป็นแบรนด์ที่ติด1ใน10แบรนด์นะคะที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าโครงการ IDEA LAB เพื่อนำนวัตกรรมนะคะต่อยอดเชิงพาณิชย์นะคะแล้วก็ผลักดันสินค้าเกษตรไทยให้ไปในระดับสากลได้ค่ะ
สำหรับช่องทางการจำหน่ายในปัจจุบันนะคะเรามีหน้าร้านนะคะที่สามารถซื้อสินค้าตัวเส้นโปรตีนของเราเส้นโปรตีนไข่ขาว Tann:D ได้นะคะอย่างเช่นร้านเลมอนฟาร์มคีโตเฮาส์นะคะและร้านสุขภาพอื่นๆอีกกว่า60ร้านค้าค่ะ รวมกันนี้ก็สามารถติดตามข่าวสารและสั่งซื้อกับเราโดยตรงนะคะทาง Facebook Line แอด และ Instagram นะคะ Tann:D tannd.th ได้เลยค่ะ